ดีครับสาวนา
สวัสดีปีใหม่ปี68เฮงๆรวยๆปังๆเป็นจังได้ทางผุน
<laughs> เอ้ย ไอ้097คือว่าตัด97ไอ้9ไอ้09พร้อมล่ะ
โอ้ย มักแต่บักเก้าเกียรเนาะดังคักดังโพก็คุ้มเอาอยู่หั่นล่ะ
ครับ
บ่ตัดหน้าเนาะ
09บ่ตัด09มันบ่ตัดมันไปตัดเอา97 นี่แหละเพราะว่า
เสียดายหลายเนาะหมานบ่ทั้งนั้นหมานบ่จ้า
ไม่ได้นั่งไห้แทน
โอ้เลขแล่นเฮาก็แม่นอยู่เด้เนาะจ้าเนาะก็ยังเดินดีเด้งวดแรกก็ถือว่าโอเค
เลขเรียนเนี่ยคลิปแรกกับเขาตั้งสอง
จ้าแม่นแต่ว่าเฮามาฟันโค้งสุดท้ายนี่ศูนย์
คลิปสอง
จ้า
กับเขานอกเขาเลขเก้าเลขเรียนกันนะ
จ้า ค่ะก็ถือเดินดีเนาะปีใหม่นี่
ถือว่าเดินดีวะ
จ้า ก็ตามต่อตัวปล่อยต่อโลดเฮาอ่ะมื้อนี้วันที่4แล้ว
ซีเนาะ
จ้าเอาจังใดก็มาเฮต่องวดวันที่17ได้งวดนี้เรียกว่าวันที่17
17
จ้า
อ๋อเดี๋ยวเปิดตำราจากหน่อยก่อน
จ้า
งวดประจำวันที่17มกราคม 2568เลขงวดนี้เด้อมี
จ้า
วิ่ง3กับ6
วิ่ง3กับ6จ้า
ครับวิ่ง3รอง6
ค่ะ
ครับ4 6 3
4 6 3
แล้วก็3 6 2
3 6 2
ครับ และเลข2ตัวที่ตัดเด้อก็มี26
2 6
36 46
3 3 6 4 6
ครับอันนี้ กลับพร้อมเด้อเลขงามขนาดนี้มันมีสิทธิ์ที่จะออกได้ทั้งไปและกลับ
จ้า
ครับ แล้วก็โตกันจะมี23 33 66
2 3 3 3 6 6กันไว้เด้อค่ะ
ครับ
ระวังเด้อตัวกันนี่ มาเห็นหลายงวดอยู่เด้
แล้ว ครับตัวกันนี่ตัวสำคัญ
จ้า
ตัวกันตัวสำคัญเด้อตัวกันนะ
จ้า
ครับ ครับ เลขล่างวิ่งหา
วิ่ง5
รอง3
รอง3 จ้า
รอง 3ครับ ก็มี53 43
5 3 4 3
ครับ53แล้วก็43
จ้า
แล้วก็ เพื่อ64ไว้น้ำหางหนึ่ง
6 4จ้า
ครับ เลขเบิ้ลข้างบนได้เขียนไว้บ่เมื่อกี้
มี 33 กับ
3366
66แม่นบ่จ้า
ครับ 3366
ค่ะ
ครับ เบิ้ลนี่เลยเป็นเลขเผื่อไว้ซื่อๆก็ได้ไว้เบิ่งเล่น
จ้า
เบิ้ลนะ
จ้าคือกันไว้ซื่อค่ะเบิ้ลผู้ใดมักเบิ้ลก็ค่อยซื้อ
ครับเราเอามาลงล่างน้ำแดงเบิ้ลน่ะเผื่อไว้
เบิ้ล ตัวใดค่ะ33กับ66นี่บ่
ครับ ก็ข้างบนก็เน้นตัวเน้นหางแรก
จ้า
หางแรก หางแรกก็คือ463 463นี่ตัดหัวน้ำเด้อตัดหัว ตัดหัวตัดท้าย คือยังงวดว่างานเห็นบ่อัน097บ่
จ้า
097 097นี่คันแม่นตัดไอ้90นั่นก็ได้เงินอยู่ด้วยนะ
แม่นอยู่ค่ะ
ตัดเอาแต่97 79 90บ่ตัด
โอ้มันงามเนาะ 79 97
ก็ไอ้ตัวรองตัวครับ ตัวรองนี่ก็ไอ้175งวดว่าคันน่ะคันตัดเอาอัน51ตัดเอา51ก็ได้ล่างพร้อมด้วยน่ะ
แม่นอยู่ค่ะ แต่ว่ากัน
ก็ตัดพากันเอาแต่เฉพาะ
แม่นอยู่
พากันเอาแต่75กับ71
แม่นอยู่ค่ะ
ไอ้51ก็บ่เอาบ่ตัด
จ้า
ครับผม
กะให้เน้น463กะซื้อ
เอาทวนให้ฟัง
วิ่งบนนี่3รอง6เนาะ
ครับวิ่ง3รอง6
จ้าสามตัวมี463กับ362แม่นบ่
ครับ
จ้าจับคู่ให้มี26 36 46ตัวกันคือ23 33แล้วก็66แม่นบ่จ้า
ครับ
จ้าให้ตัดเน้นคือ463นี่ให้ตัดหน้าตัดหลังคือ4664 4334แต่ว่าสิบ่ตัดให้ให้ตัดเม็ดเดียวนี่ ถ้าผู้ใดทุนน้อยก็ตัดที่เม็ดเดียว463นี่ได้เลยเนาะจ้า
ครับ
จ้าเฉพาะล่างก็คือวิ่ง5รอง3มี53 43 64ตัวกันคือ33กับ66แม่นบ่จ้า
ครับเอ้ยข้างล่างเน้น53
ข้างล่างเน้นไปที่53เนาะ
ครับ ตัวรองก็คือไอ้43
จ้ารองไว้กันไว้43กับ64
ครับ แล้วเลขสองตัวบนสองตัวบนก็เน้นหกเน้นไป63ก็64
จ้าเน้นสองคู่เด้อ
62เออสามคู่เน้นซ้ำกันนะมักซ้ำกันเลย
จ้า
63 64 62
จ้า
ครับ
เน้นเน้นสามคู่ที่เน้นให้
ไอ้สามตัวไอ้สามหางนี่กลับน้ำเด้อกลับยังไงก็ต้องกลับ เพราะว่าเลขมันมีสิทธิ์ที่จะออกกลับได้
จ้า2662 3663 4664จังสี่เนาะ
ครับ ครับ อันเนี้ยมีสิทธิ์ที่จะออกกลับได้ เพราะเลขงามเนี่ยก็กลับไปก็งาม กลับก็งาม เป็นเลขงาม
แม่นค่ะ เอฟซีก็กลับไปกลับนำนี่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ทุนน้อยก็ต่อยไว้จัก พอได้ฟังก็ได้เนาะ คันว่าทุนน้อยก็ได้
ครับ
จ้า
สำหรับเลขเบิ้ล เลขเบิ้ลบ่ เลขเบิ้ลนี่มักสำคัญเด้อ ไอ้ 66 กับ 33 เนี่ย ระวังเบิ้ล 3 ให้ระวังอย่างเดียว
จ้า
ระวังเบิ้ล 3
ค่ะ
อาจจะมา 336 ก็ได้ อาจจะมา 336 ก็ได้ หรือ 334 ก็ได้
จ้า
หรือ 3 นั่นแหละ 335 ก็ได้ มันบ่แน่ อาจจะมา
จ้า ฟังเอา แต่ว่าจำจับให้กะนี่ล่ะ แยกบนแยกล่างให้แล้วกะพิจารณาเบิ่งเนาะ
ครับ ครับ
จ้า สายแล่นสายรูดกะมักวิ่งกะวิ่งได้เลยจ้า เพราะว่าค่อนข้างแม่นอยู่เด้อ จับสถิติงวดแรกกะถือว่าเดินดีจ้า
ครับ ก็โค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะตัดให้เหลือหางเดียว
โอเค
ตัดให้
จ้ะ คันผู้ใดอยากสนใจหรือว่าเพื่อนบ้านก็โทรตามเบอร์โทรเนาะ 0636500020 คือเก่าเนาะจ้ะ
คันผู้ใดอยากเข้ากลุ่มก็สาวบ้านนาก็ดึงเข้ากลุ่มโลด แต่หากโทรมาผมบ่มีเวลารับดอก
โอเค
โทรมาแล้วก็
จ้ะ คันผู้ใดอยากเข้าเพื่อนบ้านกันนั่นล่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาดึงเข้ากลุ่มเนาะ จังใดก็ได้ ถ้ามักเพื่อนบ้านก็ทักทายมาได้เนาะจ้ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ เอา
สุดท้ายนี่ก็ปีใหม่นี่ก็ขอให้สาวบ้านนา
เช่นกันเด้อค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ งวดนี้จับเงินล้านเงินแสนจ้า ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า
ครับ ครับ
ค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลข อ.กระชายดำให้ฟังเด้อจ้ะ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 68 วิ่งบน 3 รอง 6 เน้นไป 463 และ 362 จ้ะ แต่เพิ่นเน้นให้เม็ดเดียวเด้อค่ะ เลขบนเน้นให้ 463 นี่ให้ตัดเล่น ทุนน้อยนี่จะตัด 46 64 63 36 43 34 เนี่ยจ้ะ ภายในชุดเดียว แต่เพิ่นตัดให้มี 26 36 46 ตัวกันคือ 23 33 และ 66 จ้า เลขล่างเนาะค่ะ วิ่ง 5 รอง 3 จับให้ 53 43 63 ตัวกันคือ 33 และ 66 จ้า เน้นคือ 53 นี่งวดก่อนเพิ่นให้สถิติงวดเก่า 07 โค้งสุดท้าย 079 บ่ได้ตัดเล่นพี่น้อง แล้วก็ 75 175 เพิ่นบอกให้ตัดเล่นอยู่เด้ค่ะ แต่สาวบ้านนาบ่ได้ตัดให้เนาะค่ะ บอกให้ตัดเอา เพราะว่ามันหลายโตนั่นล่ะพี่น้อง คันตัดให้ก็ได้ก็สิว่าหลายโตเนาะค่ะ เอาเบิ่งเอาค่ะพี่น้อง รอฟันโค้งสุดท้ายเด้อค่ะ ก็ถือว่าเลขเพิ่นก็วิ่งก็เดินดีจ้ะ มาที่ 9 เนาะ มักจัดขัดผ่าน คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ